Hi, my name is uh, Uchuta Laochesta. My name is Nes. I was graduate at Rangsit University. My subject is economics. And then I go to America for study English program, but just not too much. I can speak it just a little bit. <laughs> สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันเอเชียนะคะ วันจันทร์แบบนี้นะคะ ตอนเช้าๆเนี่ยกับรายการที่จะพาคุณไปอัปเดตในโลกของ ไอ ที นั่นเองแหมมาพูดถึงโลก ไอ ที นะคะเพื่อนเนี่ยคงรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเนทเนี่ยก็จะเอาอะไรเจ๋งๆเนี่ยมาอัปเดตกันอย่างนี้ประจำอ่ะมาวันนี้ดีกว่าอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเนทเนี่ยจะเอาอะไรมาอัปเดตกัน วันนี้เนี่ยขอเอาใจวัยรุ่นหน่อยละกันค่ะสำหรับวัยรุ่นคนไหนนะคะ ที่ชอบเกี่ยวกับการถ่ายรูปอัพภาพ อยากจะแชร์ภาพ เรียกว่าเป็นคนแบ่งปันเนี่ยขอบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะเอาแอปเกี่ยวกับ Instagram เนี่ยมาฝากกัน ชื่อแอปนะคะก็คือ Instagram นั่นเอง สงสัยใช่ไหมคะว่าไอแอปเนี้ยหน้าตาเป็นยังไง และมันเล่นอย่างไร ก่อนอื่นเนี่ยก็ลองเข้าไปโหลดก่อนนะคะสำหรับใครที่มี iPad มี iPhone อย่างนี้ก็เข้าไปโหลดกันนะคะ search เลยค่ะ Instagram I N S T A G R A M นะคะ รูปเนี่ยก็จะเป็นรูปกล้อง เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเข้าไป sign up ดู หรือว่าสมัครดูกรอกข้อมูลให้ครบเรียบร้อยเนี่ย ลอง use ไอ ดี ดูนะคะ ตัวเองเนี่ยก็จะได้ข้อมูล เสร็จจากข้อมูลเสร็จง่ายมากๆเลย อัปเดตโปรไฟล์ของตัวเองเนี่ยให้สวยงามใส่รูปตัวเองลงไป ตั้งชื่อให้เก๋ไก๋ แล้วก็อัพ status ก็ status ไม่มีไม่มีนะคะ status มันอาจจะเป็น Facebook Instagram ดีกว่า พอมาถึงนี่ทำยังไง เอ๊ะมันเล่นยังไงอะพี่เนท พี่เนทช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ ก็เล่นง่ายมากเลยค่ะ สมมติว่าน้องเนี่ยอยากจะถ่ายภาพสวยๆนะคะ ก็ถ่ายหน้าตัวเองไปเลย ถ่ายเสร็จปุ๊บก็แชร์ลงไปเลย เราไปเลือกตรงรูปกล้อง เลือกเสร็จปุ๊บก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จมันไม่ได้แค่นั้นไง มันเจ๋งกว่านั้นไง ถ่ายเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวหน้าเราจะไม่สวย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการปรับแสงนิดนึง ใน Instagram ข้างล่างนะคะ ก็จะมีให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกปรับแสงเยอะแยะมากมายเลย ก็เลือกตามความพอใจละกัน เสร็จแล้วเนี่ยก็กดแชร์ลงไป กดแชร์ไม่พอค่ะ ถ้าแชร์ใน Instagram เฉยๆเนี่ย เพื่อนเราอ่ะไม่มี Instagram เราทำยังไง โอ้โห กดแชร์ใน Facebook เลยค่ะ ไปเลย ไปแชร์ใน Facebook แชร์ใน Facebook อีก อยากแชร์ให้คนทั้งโลกที่รู้ แชร์ใน Instagram ไม่พอ Facebook ไม่พอ แชร์ไปอีกใน Twitter นะคะ หรือว่าจะแชร์ในอีเมลก็ได้ ขอบอกว่าแอป Instagram เนี่ยมันเจ๋งมากๆ เวลาเพื่อนๆเนี่ยไปไหนก็ตาม เอ๊ะ ฉันเดินห้างอ่ะ ฉันกินเค้กอ่ะ ฉันอยากจะเอาเค้กอันเนี้ย แชร์เพื่อนๆเนี่ยอิจฉาว่าฉันได้ไปกินเค้กร้านอร่อย โอ้โห ก็ถ่ายมันไป ถ่ายมันถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นแชร์ภาพเข้าไปนะคะ แต่ขอบอกก่อนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย Instagram เนี่ยคนที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาต้องการสร้างขึ้นมาให้เพื่อนๆเนี่ยถ่ายรูปและแชร์รูปภาพที่สวยงาม ก็คือการแชร์รูปภาพที่สวยๆ แต่หลังๆเนี่ยวัยรุ่นของเรานะคะ ก็เริ่มแบบว่าฮิตขึ้นมา ฮิตโดยการแบบเฮ้ยไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงกันแน่ ก็เลยไปถ่ายรูปตัวเองแชร์ ถ่ายแต่หน้าตัวเอง ถ่ายแต่หน้าตัวเอง ถ่ายแต่หน้าตัวเองทุกวัน จริงๆแล้วเนี่ยถ่ายภาพสวยๆบ้างก็ได้นะคะ ภาพวงภาพวิวเลยก็ถ่ายกันไปนี่อ่าอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ Instagram นะคะ ที่เนทมาฝากบอกกันค่ะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ข้อมูลนะคะ รวมถึงประวัติของ Instagram เนี่ยก็สามารถเข้าไปอัปเดตได้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์ของ Instagram ค่ะ แล้วก็จะมีประวัติเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเวลาของเนทเนี่ยมีน้อยเหลือเกินอ่ะห้านาทีเนี่ยหมดไปละ เอาเป็นว่าคราวหน้านะคะ เนทจะมาอัปเดตแอปอะไรเนี่ยต้องติดตามชมแล้วกันค่ะ ในรายการ ไอ ที อัปเดตเจ๋งทั่วโลกค่ะ สวัสดีค่ะ